ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมเนาะสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับชาวยูทูบทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับนายเทดูดันน้ำไทย Channel นะครับผม ช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรต่างๆนะครับ วันนี้ก็จะพามาเปลี่ยน ซีลปากกระบอกนะครับ เป็นเอ่อ คานตักติดรถไถเนาะตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นทำเป็นปากคีบแล้วครับ คุณย่าเรานะครับนี่ เดี๋ยวจะพาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ น้ำมันมันอ่ารั่วครับตัวนี้ น้ำมันรั่ว หยดติ้งๆเลยครับไหลเป็นทางเลย เราก็จะมาแก้ปัญหาตัวนี้เนาะอ่ะโอเคครับผมไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นก็จะมาถอดตัวนี้ลงมาครับถอดกระบอก อ่ะมาดูข้างล่างเนาะเดี๋ยวผมถอดกระบอกลงมานะครับ อ่ะนี่นะครับอันดับแรกก็ ถอดกิ๊บล็อกตัวนี้นะครับ ปิ้นตัวนี้จะ อ่าเป็นเป็นปิ้นตัวนอกเนาะจะล็อกชุดซีลนะครับ ไม่ให้เลื่อนไหลเข้าไปด้านในนะครับ อ่ะเราก็ถอดตัวนี้ออกก่อนครับ นี่ครับถอด ถอดปิ้นตัวนี้ออกข้างในก็จะมี ปิ้นอีกตัวนะครับ แล้วก็ส่งตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่ครับเป็นปิ้น ปิ้นด้านในนะครับหนึ่งตัว ไม่มีหูครับตัวนี้งัดออกได้เลย พอได้ แล้วก็ ดึงแกนออกมาเลยนะครับ ออกมาทั้งชุด อ่าชุดซีลเลย นี่นะครับ ส่วนซีลก็จะอยู่ในตัวนี้นะครับนี่ เป็นซีลปากกระบอก นี่เลื่อนมากครับ สงสัยซีลมันขาดแล้วครับ นี่ครับแก้ปัญหาคลายน๊อตไม่ออกนะครับเนี่ย แล้วก็เชื่อมติดเลยครับ ตัวประกาศตัวนี้นะ เชื่อมสามจุดครับ ตัวนี้เป็นหมุนหมุนมาทางซ้ายครับตัวนี้หมุนออก ขวาเข้าซ้ายออกครับ ตัวนี้ออกนะครับ เราก็หมุนตัวนี้ออกนะครับเดี๋ยวก็เอาตัวนี้มาเปลี่ยนซีลครับ ถอดตัวนี้ออกมา ซีลจะอยู่ตรงนี้ครับ ข้างใน ออกมาแล้วครับ แล้วก็ใช้เหล็กแหลมนะครับงัดซีลออกครับ ซีลตัวนี้มัน แตกแล้วครับ ทำให้น้ำมันเยิ้มนะครับตรงปากกระบอกไฮดรอลิกเนาะ ตัวละไม่กี่บาทนะครับซีลตัวนี้ซื้อมาในราคาร้อยกว่าบาทครับ ประมาณร้อยห้าสิบหกสิบครับผม งัดตัวเก่าออกครับ ที่ตัวปากกาผมเชื่อมติด ก็เพราะว่า มันจับไม่อยู่นะครับ อันนี้ถ้าได้ถึงมือลงกลึงนี่ก็มีแล้วครับพันสามพันสี่เนาะ นั้นก็ไม่ว่ากันนะครับก็ ค่าวิชานะครับ อ่ะผมก็เลยจะมา แนะนำนะครับให้ทำแบบนี้นะครับถ้าคลายน๊อตไม่ออกเนาะ อันนี้เป็นซีลตัวใหม่ ตัวละร้อยกว่าบาท กระบอกแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะแปลกแปลกเพื่อนหน่อย ตรงที่ไม่มีน็อตนะครับไม่มีน็อตล็อกตรงลูกสูบนะครับ มันจะเป็นน็อตในตัวนี่ครับซีลใหม่ นี่ครับ เราก็จะบีบเข้าไปเลยนะครับ โดยหันตัวหนังสือของซีลนะครับออกมาด้านนอกเนาะ ข้างในก็จะเป็นร่อง เป็นร่องบาซีลครับ กดไล่ทีละข้างนะครับ มันก็ค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นซีลน้ำมันนะครับ อยู่ด้านใน ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ นำมาฝากพี่ๆชาว YouTube เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมีเอ่อเปลี่ยน ตอนนั้นจะเป็นกระบอกยาวครับผม ก็จะ นำมาเสนออีกสักหนึ่งคลิปเนาะ นะครับ แล้วก็จะมี อ่ากระบอกรถเกี่ยวนะครับ รู้สึกว่าจะเยอะเหมือนกันนะครับตัวนั้น ก็ จะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับเนาะอ่ะ นี่ครับเสร็จแล้ว ก็ล้างทำความสะอาดนะครับ อ่ะโอเคครับผม แล้วก็ ใส่ตัวนี้นะครับชุดซีลปากกระบอกนะครับเข้าไปก่อน ครับตัวนี้จะเป็นชุดลูกสูบ แล้วขันตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาเจียแต่งนะครับทีหลัง นี่ครับตัวนี้จะเป็นเกลียว ติดอยู่ในชุดลูกสูบเลยนะครับ จะไม่มีน็อตล็อกแยกเนาะ นี่ก็จะตอกล็อกนะครับ ล็อกให้ แน่นพอสมควรนะครับผม ครับก็เจียแต่งนิดหน่อยครับ นะครับใส่ปิ้นล็อกครับผม ปิ้นตัวนี้จะกันชุดซีลนะครับ ดันออกมานะครับ ตัวนี้ไม่มีหูจับครับ อัดยัดเข้าไปเลยๆครับให้มันลงร่อง ทำใหม่ๆก็จะยากนิดหน่อยครับผมพอได้ทำแล้วก็ จะง่ายขึ้นนะครับ ถ้าให้เขาทำให้มันก็ ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอกครับแต่ก็ ถ้าทำหลายตัวนี่ก็สะสมกันอยู่ครับ ถือว่าหมดหลายตังค์อยู่ครับเนาะ อันนี้ก็จะตอก แกนนะครับให้มันดึงชุดซีลนะครับมา ก็ดูเอาเลยนะครับ นะครับแล้วก็ใส่ปิดล็อกตัวนอกนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับผม อ่ะโอเคครับ ก็ผ่านไปได้ดีครับผม นี่ก็แห้งกิ๊บครับ เหมือนของใหม่ นี่แหละครับ ก็สาเหตุที่ อยากใช้ของดีคือทำไมต้องเสียเงินแพงเนาะ อ่ะโอเคครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามให้หน่อยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อ่ะขอบคุณที่รับชมก็สวัสดีครับ